สวรรค์หรือนรก เราจะมาเป็นยมทูตเพื่อตัดสินชีวิตคนอื่นว่าจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกนะท่านผู้ชมนะ ชีวิตคนทุกคนที่ตายไปแล้วอยู่ในกำมือฉัน <laughs> ฮ่าฮ่าถ้าใครอยากขึ้นสวรรค์ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะ ถ้าเราไม่อยากตกนรก โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะไปตัดสินคนยังไงมันดูน่าสนใจมากเลยแบบนี้ ผมจะพาเอาคนเลวขึ้นสวรรค์เอาคนดีลงนรกเฮ้ยไม่ใช่ละโอเคไปดูกันเลย <laughs> เข้าเกมมาแล้ว สวัสดีเจ้าหน้าที่ กดเล่นไปเลย มาท่านผู้ชมเนี่ยมันจะมีเอกสารให้เรานะฮะ กดไปที่เอกสารเลย นี่มาคนแรกไอ้แก สวัสดี คนนี้ชื่อโจเซฟนะท่านผู้ชมนะ อยู่ประเทศเบลเยียมเป็นผู้ชายนะ ตอนที่เขาตุยนี่อายุ 30 ปีนะเขาทำอาชีพเกี่ยวกับไม่ใช่อาชีพดิงานอดิเรกของเขาก็คือการพัฒนาเกมแล้วก็มีเกมไพ่แล้วก็พายเรือคายักเหรอข้อมูลชีวิตของเขาได้มอบข้าวทั้งหมดให้คนยากจน แกเอาข้าวทั้งหมดให้คนยากจนแล้วแกกินอะไรวะทั้งหมดเลยเหรอ เขาอาจจะเหลือไปกินอยู่เนี่ย <laughs> เอ้ยแต่มีอีกอันนึงว่ะเขาได้ขโมยยาอะไรวะแต่ตอนเขาตุยเขาได้บริจาคอวัยวะทั้งหมดหลังจากการตุยของเขา แต่เขาขโมยยานะท่านผู้ชมนะเอ้ยผมให้อภัยแล้วกันขึ้นสวรรค์ไปเลยแก เฮ้ยเขายิ้มแล้วเขาก็เดินหนี มาเราเดี๋ยวเราจะมาดูเอกสารคนที่สองกัน เอ้ยแกทำไมดูหน้าเศร้าๆอ่ะเขาชื่อเอเลนนะท่านผู้ชมนะมาจากประเทศเคนยาเป็นเพศชายอายุ 24 ปีงานอดิเรกเขาเล่นหมากรุกดำน้ำลึกเล่นโยคะโอ้ถือว่าเล่นกีฬาดีเลยนะเนี่ยแล้วก็มีการเล่นหมากรุกด้วยนะแต่ข้อมูลชีวิตของเขาเก็บกระเป๋าเงินให้เด็กเหรอแล้วก็สูญเสียแหวน2 วันหลังจากเขาแต่งงานไปแล้วโอ้ชีวิตยังดูเศร้าหมองเหลือเกินสูญเสียแหวนงั้นให้แกขึ้นสวรรค์ไปเลยแล้วกัน เอ้ยดีว่ะมีข้อมูลแบบนี้เราให้ลองให้คนดีลงนรกดีป่ะวะท่านผู้ชมวะ <laughs> เอ้ยสวัสดีเจ้าแม่สาวน้อยเขาเรียกแซมเหรอผมอ่านชื่อถูกป่าวะมาจากประเทศฝรั่งเศสนะเป็นเพศหญิงตอนเขาตุยนั้นอายุ 60โอ้งานอดิเรกเขามันน่าสนใจเหลือเกินท่านผู้ชมเล่นมายากลไว้แล้วก็ไปแคมปิ้งนะก็ปริศนาอะไรวะเขาบูลลี่ทุกคนที่อยู่โรงเรียนโอ้ไม่ทำไมเธอเป็นคนเลวแบบนี้เธอบูลลี่คนอื่นเหรอแล้วก็หวาดระแวงเกี่ยวกับอะไรและทุกอย่างเขาเป็นคนที่หวาดระแวงแล้วก็น่าจะเป็นคนไม่อาบน้ำนะเขาไม่อาบน้ำเลยแต่เขาบูลลี่ทุกคนน่ะแต่งานอดิเรกเขามันน่าสนใจท่านผู้ชมแต่ชีวิตเขาดูเหมือนจะสบายนะแต่บางด้านของชีวิตเขามันอยู่ในด้านมืดท่านผู้ชมมันเป็นการบูลลี่คนอื่นแกลงนรกไปซะ แกเป็นคนแรกที่ลงนรกไปอ้าวเรียบร้อยจากการตัดสินของฉัน <laughs> เดี๋ยวจะมาดูคนต่อไปเลยแล้วกันเอ้ยสวัสดีแกโอ้โหไม่บลาเดน นะประเทศปารากวัยนะท่านผู้ชมนะเขาตัวอายุ 33 ปีงานอดิเรกของเขาก็คือเล่นโยคะโบลิ่งเบสบอลโอ้ถือว่าน่าสนใจมากเลย ข้อมูลชีวิตมีการโกงเงินในเกมเหรอแล้วก็อันที่สองมันแปลว่าอะไรวะหาสมบัติ แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย DR ดอกจัน G คืออะไร เป็นโรคจิต ประวัติแกมันเลวร้ายเหลือเกินจะให้แกตกนรก แกไปลงนรกซะโดยดี ต่อไปใครวะ สวัสดี เฮ้ย พ่อมดปะเนี่ย โอ้โหมาให้เอเดรียนมิเชลอะอยู่ประเทศบราซิล งานอดิเรกก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีทำอาหาร แล้วก็ขี่ม้าชมวิวต่างๆ อะไรก็ว่ากันไป ข้อมูลชีวิตช่วยเหลือผู้สูงอายุพูดคุยระหว่างภาพยนตร์เหรอตบมือเมื่อสิ้นสุดการฉายละครในโรงภาพยนตร์ อ๋อ ดูเหมือนว่าเธอเป็นคนดีนะเนี่ย ฉันให้เธอขึ้นสวรรค์แล้วกัน เฮ้ยเรียบร้อย ตัดสินไปกี่คนละ5คนละเดี๋ยวผมลองเอาคนดีตกนรกดีไหมท่านผู้ชม เฮ้ยสวัสดีแก เจเรมี่เหรอเจเรมี่มาจากประเทศคาซัคสถานตุยอายุ 75 ปี งานอดิเรกลูกดอกแคมปิ้ง FRP Player ข้อมูลชีวิตช่วยเหลือชีวิตสุนัขแล้วก็รู้ชื่อรถถังทั้งหมด เฮ้ยแกรู้จักชื่อรถถังแสดงว่าแกต้องทำสงครามแน่นอนฉันให้แกลงนรกไปซะ เอ้ยแต่เขารู้จักชื่อรถถังเขาน่าจะขึ้นสวรรค์แต่ผมให้ลงนรกไงเป็นกรรมตัดสินคนบ้าอะไรวะเนี่ย ต่อมาเขาชื่ออะไรเนี่ยโจเซียสอะไรหรือเปล่าผมอ่านผิดต้องขออภัย
Josiah.
โจสิยา
อยู่ประเทศสเปนนะท่านผู้ชมเป็นเพศหญิงนะตุยตอนอายุ34งานอดิเรกเล่นแบดมินตันว่า FRP Player ข้อมูลชีวิตเป็นอาสาสมัครเพื่อทำอาหารให้สำหรับคนอื่นเย็ดเคจะหวาดระแวงเกี่ยวกับอะไรทุกอย่างแกเป็นคนหวาดระแวงแต่แกเป็นอาสาสมัครมันกลางๆยังไงไม่รู้อะท่านผู้ชมวะมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ลงนรกไปซะ <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย ต่อมาใครไม่รู้แอตตันเลนดี้มาจากประเทศเปรูตุยตอนอายุ 73 งานอดิเรกก็คือว่ายน้ำแล้วก็เล่นยิมนาสติกถือว่าน่าสนใจดีข้อมูลชีวิตเหรออะไรคือเจาะฉลามเพื่อช่วยเหลือเด็กวะ สนใจในวิทยาศาสตร์ช่วยให้หญิงชราข้ามถนนโอเคขึ้นสวรรค์ไปซะ อาลีเวลอนมาจากไอร์แลนด์งานอดิเรกโคลเซเบสบอลข้อมูลชีวิตช่วยเหลือสุนัขเหรอจะเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นเย็ดเคคนเสียสละย่อมได้ขึ้นสวรรค์ ต่อมา สวัสดีพ่อหนุ่มยิ้มแป้นมาเลยนิโคไลมาจากประเทศโรมาเนียตุยตอนอายุ 65 งานอดิเรก FRP Player แล้วก็หมากรุกนะข้อมูลชีวิตอาสาสมัครเพื่อทำอาหารสำหรับคนอื่นเย็ดเค แล้วก็อะไรมันฝรั่งที่รัก อะไรวะ อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนดีแบบนี้ขึ้นสวรรค์ไปเลยแก ต่อมา สวัสดีพ่อหนุ่มเอลิกคลอบินมาจากเดนมาร์กตุยตอนอายุ 30 งานอดิเรก รวบรวมอนิเมะเหรอแล้วก็ดำน้ำลึกโอ้โหมาให้สาเหตุการตายแกมาจากการดำน้ำใช่ไหมเนี่ย สนุกกับการขโมยลูกอมของลูกน้อยฮะ ขโมยลูกอมของลูกตัวเองเนี่ยเหรอแล้วก็เก่งเลขนะเก่งคณิตศาสตร์ตัวแทนจำหน่าย DR ดอกจันจีผมว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีแน่นอนมีส่วนร่วมกับมาเฟียเหรอ จะดูงานอดิเรกก็น่าสนใจนะแต่ข้อมูลชีวิตแกไม่น่าสนใจแกลงนรกไปซะ ต่อมาเอ้ยใครทำไมแกดูหน้าเครียดๆวะเจฟเวอร์น้อยอะไรวะเจฟเวอร์ มาจากประเทศเกรเนดาเหรอเพศชายอายุ75งานอดิเรกขี่จักรยานแล้วก็ปาลูกดอกเงี้ยข้อมูลชีวิตทุกคนกำลังกลิ้ง <laughs> อะไรวะ เก่งเลขแต่ยิงนกดูครึ่งๆกลางๆแต่แกลงนรกไปซะ เฮ้ยต่อมาใครวะเนี่ยเอ็กซ์ตันเหรอมาจากประเทศสเปนนะเพศชายอายุ56งานอดิเรกก็คือถ่ายภาพตกปลา เล่นสเก็ตน้ำแข็งเหรอข้อมูลชีวิตสนุกกับการลิ้มรสของคนในเพลงนะ คืออะไรวะ เคยโสดทั้งชีวิตแล้วก็ฆ่าหมาเหรอแกฆ่าหมาแกลงนรกไปเลย ฉันเป็นคนรักสัตว์ แต่ฉันไม่รักแกหรอก <laughs> ฉันคือยมทูตที่มาตัดสินชีวิตคนอื่นอับราฮัมเทลี่อยู่ประเทศอิตาลี งานอดิเรกเล่นโบลิ่งถ่ายภาพเล่นกีตาร์ข้อมูลชีวิตมีการโกงในเกมรักสาวอนิเมะถูก ตีเด็กเหรอแล้วก็ลอบสังหารอู้โหดร้ายเหลือเกินแกลงนรกไปซะโดยดี ทำไมแกโหดร้ายจังเลยโอ้ไม่ เดี๋ยวเราจะมาดูเอกสารใหม่ดิ มาแล้วเจ้าแม่สาวน้อย XL อ่ะ XL ผมอ่านชื่อถูกป่ะประเทศบัลแกเรีย งานอดิเรกเล่นเบสบอล แล้วก็ปริศนาข้อมูลชีวิตไม่เคยให้ที่นั่งรถบัสสำหรับผู้สูงอายุ ไม่เคยเสียสละให้คนแก่กันหรอเป็นโสดมาทั้งชีวิตแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่ฉันให้อภัยแกนะให้แกขึ้นสวรรค์ไปเลยขึ้นสวรรค์ไปเลย ต่อมาเอ้ยสวัสดีแกผมทองมาเลยแอสตันคาซัคสถานอายุ39งานอดิเรกแกน่าสนใจมากเลยเล่นเรือเล่นเปียโนโอเซข้อมูลชีวิตอะไรถูกฝังอย่างต่อเนื่องดังฮะตัวหนาไม่รู้อันนี้ให้ขึ้นสวรรค์ไปเถอะ แปลอะไรวะเนี่ยสวัสดีเอเดนเดนมาร์กตุยตอนอายุ22งานอดิเรกรวบรวมโลกหิมะเกมไพ่กระโดดเชือกแล้วก็ล้อเลียนคนพิการรู้ชื่อรถถังทั้งหมดแล้วก็บูลลี่ทุกคนในโรงเรียนโอ้ไม่แกร้ายแรงมากๆเลยแกลงนรกไปซะมาต่อมาสวัสดีพ่อมดคนนี้เร็วลงนรกไปซะยังไม่ได้อ่านเลยเวรกรรม <laughs> What? สวัสดีพ่อหนุ่มน่าเครียดจังเลย ขึ้นสวรรค์ขึ้นแบบไม่ต้องอ่านดิ อ้าวเขาดีใจเฉยเลย พี่ต่อมาใครเนี่ยแดนดุดแดนเดด <laughs> อะไรวะ อิสราเอลอายุ33งานอดิเรกปริศนาดอทบอลข้อมูลชีวิตอู้เป็นนักกิจกรรมทางสังคมเป็นโสดตลอดชีวิตฉันให้อภัยแกแกขึ้นสวรรค์ไปซะต่อมาใครวะเนี่ยคลาสันเหรอประเทศรัสเซียอายุ72งานอดิเรกสเก็ตน้ำแข็งดำน้ำท้องฟ้าฮะ เป็นสมาชิกของแก๊งเหรอโอ้ไม่ข้อมูลชีวิตแกมันเลวร้ายเหลือเกินลงนรกไปซะ ยังอ่านไม่หมดเลย เอลเลียนเหรอผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าสหรัฐอเมริกาอายุ 27 ปี งานอดิเรกลอดดอทบอลสโนว์บอลกังฟู เป็นคนหญิงยโสขโมยยาชอบตีลูกแมว ขึ้นสวรรค์ก็แปลกละลงนรกไปซะแกลงนรกไปซะ <laughs> โอ้ยวันนี้ไม่ได้ตัดสินใครแล้วเว้ยท่านผู้ชมฉันเป็นยมทูตหนึ่งวันฉันได้ตัดสินชีวิตไปหลายคนโอเคมาถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะโอเคนะวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายการตัดสินชีวิตคน <laughs> สนุกดีนะเว้ยน่าสนใจดีท่านผู้ชมถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบาย